วันนี้ผมอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show 2022
ทักเข้ามาในเพจเราหรือว่าโทรมาหาโดยตรงได้เลยค่ะ เดี๋ยวออกไปรับกันที่หน้างานนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
มาพบลุงปอกับสาวๆฮาร์เลย์ได้ครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทอง